เนี่ย
อืม หนึ่งสองสาม
อย่าจะบอกสู้แล้ว <laughs> ได้ยินแล้ว
นี่ไม่ยอมนี่ขี้โกงทุกข้อเลยเนี่ย ขี้โกงทุกข้อ
นี่ขนาดโกงเลยนะยังไม่มีข้อไหน ข้อนะ อ่ะมาเร็วดี
อ่ะตอบก่อนให้ตอบก่อน
อะไรเดี๋ยวมันก็ฉีกอีกอะ
อ่ะบอกอ่ะบอกพี่เขา เห็นน่ะ
ถอย
ยังไม่ทันได้พูดเลย
อ่าตอบก่อนให้ตอบก่อน
ๆอ่ะพร้อมกันเร็ว
อ่ะอ่ะเร็วๆ
หนึ่งสองสาม
ถอย
ถอย
เอ๊ ถูกถูก
ทำไมอะทำไมเราถึงแบบไม่ไม่สู้อ่ะ
ว่าโกหกเชื่อที่ไหนดูหน้ามัน
อ่ะทำไมไม่สู้
มันสู้อะดิ
ใครอ่ะกล้องบิสกิตเหรอ กล้องบิสกิตไหม คนที่ชอบทักไดเรกมาหาบิวกิ้นนะ คืนนี้ไม่ออกกับกูแต่ไปกับคนอื่นเหรอ ไม่ไปก็เดี๋ยว ครั้งหน้าไงเรารักเธอนะแฟน ออกอะไร ออกอะไร ออกอะไร